หลอนก่อนเล่า ไอ้สมหน้าสาวมานุ่นละ สวยจริงๆเลยนะแม่คุณ โอ้ยไอ้สมหน้าเอ็งหมายถึงผ้าซิ่นที่อีหวึ่งมันใส่อยู่ใช่ไหมเล่า ลูกพี่รู้ได้ไงแล้ว ก็เล่นมุกนี้มาเป็นร้อยรอบแล้ว แต่ว่านะ เรื่องผ้าซิ่นสวยๆเนี่ยมันก็มีอยู่จริงนะ ก็แล้วมันแปลกตรงไหนลูกเพ ก็นั่นน่ะสิลูกพี่สมเทก มันก็ไม่ได้แปลกหรอกโว้ยแต่ที่จะเล่าเนี่ยเป็นเรื่องของผีที่มันหวงผ้าซิ่นไม่ยอมไปไหนนะสิ ตัดเข้ามาที่เรื่องกันเลยผู้หญิงที่ยืนถือผ้าถุงหรือว่าผ้าซิ่นทำตัวลับๆล่อๆก่อนที่จะได้เอาผ้าผืนนั้นวางเอาไว้และก็วิ่งหนีไปโดยที่มีหญิงสาวท่าทางจะเป็นเจ้าของบ้านได้มาเห็นพอดี และแม่สาวคนนั้นก็ก้มลงไปเก็บก่อนที่จะได้เดินเข้าบ้านไปเบื้องหลังของเธอนั้นมีหญิงชราที่เท้าลอยอยู่เหนือพื้นก็คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากผีได้เปลยยิ้มออกมาเล็กๆแบบพอใจ ผ้าซิ่นหลายผืนถูกวางเรียงกันเอาไว้ โดยที่แม่สาวก็รู้สึกว่ามีใครบางคนนั้นอยู่ใกล้ๆตนแท้จริงแล้วผีตนนี้ก็มีศักดิ์เป็นเหมือนใหญ่ลูกๆของแกไม่ชอบนิสัยที่เป็นคนค่อนข้างจะตนีถี่เหนียวแต่ถ้าว่ายังดีที่มีหลานคนหนึ่งที่นิสัยแปลกแยกค่อนข้างจะเป็น introvert ได้มาอยู่ด้วยและยายขี้เหนียวคนนี้ก็มีชื่อว่ายายศรีส่วนหลานสาวอินดี้ก็มีชื่อว่าอีสายายศรีก็เป็นคนแก่ที่ค่อนข้างอยากจะ show off สักเล็กน้อยแกมักจะนุ่งผ้าซิ่นลายสวยๆไปให้ชาวบ้านเขาแซวกันเป็นประจำผ้าซิ่นสวยจริงๆเลยนะป้าศรีนั่นนะสิถ้าฉันมีเมียแล้วก็อยากได้แบบนี้สักผืนหนึ่งนะถ้าหน้าตาเหมือนคนใส่ก็คงจะดีใช่ไหมว่าเอดัมไม่รู้ว่าสวยจริงๆหรือว่าสวยกันเล่นๆแต่เท่าที่เห็นดูเหมือนป้าศรีจะพอใจในคำเยินยอนั้น เอาซิ่นนี่มาตัดเป็นชุดงามจริงๆเลยนะป้าศรี ดูท่าทางว่าผ้าซิ่นงามของแกนั้นคงจะงามเหมือนที่ชาวบ้านเขาพูดกันจริงๆขนาดมีหลายคนได้เอ่ยปากขอซื้อหรือว่าขอกันจริงๆแต่ป้าศรีแกก็ไม่ยอมขายหรือว่าให้ใครไปนี่ป้าศรีพอจะมีผ้าซิ่นงามๆไว้ให้ฉันสักผืนไหมจะเอาไปตัดให้หลานใส่นะแต่เมื่อป้าศรีได้ยินแล้วกลับไม่พอใจรีบเดินหนีไป ไม่รู้ว่าแกเป็นคนทอผ้าเองหรือว่าเป็นมรดกตกทอดมาแต่หนไหนถ้าพูดชมนะพอได้แต่ถ้าขอซื้อหรือว่าขอเลยเนี่ยไม่ได้เลยแกจะรีบเดินหนีเหมือนไม่รู้จักกันยังไงอย่างนั้น จำไว้นะนางสาถ้าข้าตายไปละก็ผ้าซิ่นสักผืนก็อย่าให้ใครนะ เดินอาดอาดเข้าบ้านไปแล้วก็ได้แต่ชื่นชมผ้าซิ่นของแกแบบหมกมุ่นนั่งเฝ้ายิ่งกว่ารอลุ้นหวยตอน4 โมงเย็นซะอีกนางสาเห็นแล้วก็ได้แต่ส่ายหัวแต่ถ้าว่าต่างคนก็ต่างอยู่กันไป ของรักของข้านี่นะ ไม่รู้ว่าแกไปเพลียมาจากไหนแกฟุบลงไปแล้วก็ลูบๆคลำๆผ้าซิ่นของแกเมื่อนางสามาเห็นก็อดสงสารไม่ได้รีบหามุ้งมากางให้ แต่ทว่าเวลาผ่านไปจนถึงเช้าร่างของยายศรีก็อยู่ในท่าเดิมเหมือนไม่กระดุกกระดิกไปสักนิด เมื่อจะเอามือไปเขย่าที่เท้ากลับรู้สึกว่าเท้าแข็งและเย็นกว่าปกติ สรุปได้ว่ายายศรีนั้นตุยขาผ้าซิ่นสิ้นแล้วตำนานคนสวยผ้าซิ่นงาม ร่างของยายศรีนั้นถูกฌาปนกิจจนเหลือแต่ควัน ชาวบ้านที่มาร่วมงานก็ไม่ค่อยอินเพราะว่าตอนมีชีวิตอยู่แกเป็นคนขี้เหนียว นางสาเอ้ยไหนๆยายเองก็ตายไปแล้วข้าขอผ้าซิ่นสักผืนได้ไหมเล่าจะเอาไปให้หลานใส่ปล่อยไว้เฉยๆน่าเสียดายนะเมื่อนางสารู้ว่าตัวเองก็ไม่ชอบใส่อีกทั้งถ้าให้คนอื่นไปใช้ก็น่าจะได้บุญจึงตัดสินใจได้ไม่ยากขอบใจมากนะนางสาหลานข้าคงชอบมากเลย นางสาได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มออกมาเหมือนกับว่าของที่จะทิ้งยังมีประโยชน์อยู่บ้าง แต่เมื่อลุงคำตุยไปถึงบ้านเหลียวซ้ายแหลขวาไม่เห็นใครแกก็เอาผ้าถุงนั้นมานุ่งเฉยเลยแถมยังแปลงร่างเป็นเกอร์ลี่เบอร์รี่ซะอีก ดูท่าทางของแกแล้วเหมือนเป็นธรรมชาติในขณะที่แกกำลังภูมิใจในการนุ่งผ้าซิ่นสวยๆอยู่นั้นเสียงบางอย่างก็ทำให้แกต้องชะงักเอ็งรีบถอดออกเดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นเดี๋ยวข้าจะหักคอเอ็งนะ ผียายศรีตามมาทวงผ้าซิ่นถึงที่แถมยังชี้หน้าใส่ลุงคำตุยซึ่งตอนนี้เป็นป้าคำตุยไปซะแล้วเมื่อเห็นอย่างนั้นก็ถึงกับหงายเงิบสลบสลายล้มไม่เป็นท่าเหมือนว่าจะประสาทกลับถึงกับขั้นแต่งหญิงแล้วก็รีบเอาผ้าซิ่นมาคืนถึงที่ เมื่อนางสาได้เห็นผ้าซิ่นที่ถูกวางเอาไว้ก็ได้แต่ตั้งคำถามในใจว่านี่เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ส่วนลุงคำตุยเหมือนจะได้สติเอาเรื่องราวนี้ไปเล่าให้ชาวบ้านฟัง อย่าไปเอาผ้าซิ่นแกมานุ่งนะเดี๋ยวจะโดนผีหลอกแล้วลุงเอาไปใส่เองหรือไงล่ะจะมาหลอกพวกข้าใช่ไหมล่ะไม่มีใครเชื่อสิ่งที่ลุงคำตุยพูดได้แต่คิดว่ากลัวว่าชาวบ้านจะไปขอไปใช้เองมากกว่า และสิ่งที่ลุงคำตุยพูดมันก็เป็นเรื่องจริง เอาผ้าซิ่นข้าคืนมานะ จากนั้นไม่ว่าใครต่อใครก็ต้องเอาผ้าซิ่นของแกไปคืน แต่ทว่าก็มีบางส่วนที่ทยอยมาขอของแก แต่ทว่าคราวนี้หนักหน่อยเพราะยายศรีก็นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านของแกเลย สามร้ายคนเดินผ่านไปผ่านมาก็เห็นวิญญาณของแกนั้นยืนเกาะอยู่ที่ริมระเบียง อยากได้ก็เข้ามาเอาสิ ข้าบอกแล้วว่าอย่าให้ใคร ไม่เว้นแม้กระทั่งหลานก็ยังโผล่มาหลอกหลอนเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วนางสาก็เลยเอาผ้าซิ่นของยายศรีไปเผาไฟหวังจะให้ตามเจ้าของไปจะได้ไม่ต้องมาคอยห่วงกันอีก แต่ถ้าว่าผิดคาดผ้าซิ่นของแกกลับเผาไม่ไหม้ซะงั้นเมื่อโดนรังควานมากๆก็คิดอะไรไม่ออกได้แต่ทำหน้าโกรธใส่ผู้ที่เป็นยายของตัวเอง และแล้วผ้าซิ่นผืนรักของยายศรีก็ถูกนำไปไว้ที่ศาลตายาย หลังจากนั้นก็ไม่มีข่าวว่าผียายศรีออกมาอาละวาดอีกเลยไม่รู้ว่ากลายไปเป็นทาสปฏิบัติรับใช้ผีตายายหรือว่าจะกลายเป็นเจ้าแม่ผ้าซิ่นงามกันแน่นี่แหละที่เขาเรียกว่ารักหรือว่าชอบจนเกินขอบเขตทุกสิ่งมันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเมื่อใจของยายศรีไม่ยอมปล่อยวางก็เลยต้องเป็นผีเฝ้าของอยู่อย่างนั้นสำหรับวันนี้ผมน้าแหบหลอนก่อนเล่าขอลาท่านผู้ชมไปก่อนท้ายคลิปมีสิ่งที่น่าสนใจเข้าไปดูได้ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจสวัสดีครับ
Okay.
ก็แค่เปลี่ยนมาใช้ไฟโซลาร์เซลล์สว่างยันเช้าผีที่ไหนก็ไม่ต้องกลัว คลิกที่ลิงก์ได้เลย โอ้ย หน้ากากผีลูกกะตาเด้งดึ๋ง ใส่เล่นแล้วดูตลกมากกว่าน่ากลัวนะเนี่ย ลิงก์สั่งซื้อหากันเอาเองนะ พี่สมถึกขอตัวไปสั่งก่อนนะ สักอันสองอัน ไปก่อนละ ก่อนจากกันไป ขอคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ได้โปรดคุ้มครองป้องภัยให้กับแฟนรายการ จงอยู่รอดปลอดภัย และอย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ